ครับตอนนี้เราจะไปพระธาตุพระธาตุอย่างก็
ดอยปุกก่ำ
ฮะ
พระธาตุอะไรดอยปุกก่ำหรือเปล่า
ไม่ใช่ข้าวปุก
อะไรชื่ออะไรเนี่ย ชื่อประมาณเนี้ย
เจ็บอ่านดิ ข้าวพระธาตุอะไร เนี่ยเนี่ยความมือเนี่ย อ้าว
ยังไม่ถึงต้องลงไปอีก
ข้าว
ลงมาถึงทางแยกนู่นนะ
ปุกข้าวปุกข้าวอย่างกับ
อะไรก่ำก่ำอะไรนะ
ปูปลูกข้าว ปลูกข้าว
เออ
นี่ไงนี่ไงนี่นี่
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
สะพานพระธาตุ
ปุกกูข้าว
ปุกกูข้าวนะครับ
ไม่ใช่ครับ
นะฮะเรียกยากนะครับเรียกสับไปสับมา อันนี้เป็นสะพานนะครับข้ามน้ำแตงนะครับ
ปุกเข้ากู
ขี่เข้ามาแล้วครับ
สะพานใหญ่ที่สุดของ
จากปากทางบ้านกองลมมาก็ประมาณกิโล สี่ร้อยเมตรกิโลกับสี่ร้อยเมตรนะครับ อันนี้เข้ามาผ่าน ผ่านหมู่บ้านไปแล้วนะครับ จากนี้ไปก็ไม่มีบ้านแล้วครับก็จะเป็นพระธาตุนะครับ
คนนู้นละมั้ง
เออนั่นแหละ ทางก็จะผ่านทุ่งนานะครับ อันนี้บ้านพร้อมที่ดินนะฮะเนี่ยครับ <laughs> นี่ฮะ พาเซอร์เวย์ครับ
โอ้ทำถนนดีเลยอ่ะ
เออถนน
ถนนดีกับพระธาตุดอยนายางไหม
โอ้ยดีกว่าเยอะพระธาตุพระธาตุนายางเป็นของบ้านป่าไผ่นะครับอันนั้น
ทำไมพระธาตุดอยนายางไม่ทำ
อ่า ก็จะ
ต้องบอกนายก
อยู่บนดอยเหมือนกันนะครับ
ต้องบอกนายกให้ทำถนนให้ดีขึ้นพระธาตุดอย
พระธาตุของเราทั้งหมดก็มี ก็มีเก้าเก้าธาตุเหมือนกันนะครับมีพระธาตุแสนไห
เก้าองค์
เป็นศูนย์กลางนะครับตรงนี้ก็เป็นพระธาตุบริวารนะครับตอนนี้เราเราจะมา ที่บริวารของพระธาตุ ของพระธาตุแสนไหเหมือนกันนะฮะก็มาที่ พระธาตุ
ปลุกปลูกข้าว
อะไรนะ
ปลุกปลูกข้าว
ปุกกูข้าวนะครับแปลว่า
ข้าวปลุกหรือเปล่า
อ่าเจอหมาป่าอีกแล้ว <laughs> ด้านข้างนี่ปลูก อ่าปลูกสวนยางไอไอยาสูบยาสูบ นะฮะ
เขาเรียกเมี่ยงนะสวนเมี่ยง
ถ่ายต่อเนื่องไปเลยนะฮะ อันนี้บ้านพร้อมที่ดินพร้อมขายเยอะแยะเลยนะครับตรงนี้นะครับ <laughs> เป็นห้างนานะครับ อันนี้ก็เก็บฟาง
อีกสิบเมตร
อ่าถึงแล้วครับถึงแล้วนะฮะ ป้ายมาตรงนี้เขาบอกว่าอีกสิบเมตรถึงด่านตรวจ ความเร็วนะครับ
เลย
เนี่ยฮะเนี่ย
อีกร้อยเมตร
เนี่ยครับ
ถึงด่านตรวจจับความเร็ว
ฮะ เฮ้ยข้ามไม่ได้ละ ผมข้ามไม่ได้อะทำไงอะ
เออก็ ให้เขาตรวจเสียหน่อยแล้วกันจะได้รู้ว่าเร็วมากเร็วน้อยขนาดไหน
เร็ว เออ อ่า นะครับ นะครับมาแล้วครับ
กรุณาลดความเร็ว
เอาแล้วครับเจอแล้ว ลดได้ไหมเนี่ย คุณอาลดความเร็ว
คงไม่ได้ลดได้โดยปัจจุบันทันด่วน
นะครับ นี่ขึ้นแล้วครับขึ้นดอยแล้วครับ จะถึงพระธาตุปุกกูข้าวแล้วครับ ปุกกูข้าวนะครับ
ปลูกปลูกข้าว
สำเนียงนะ ใกล้ถึงจุดตรวจความเร็ว
โปรดสำรวม
โปรดสำรวมกายวาจาใจให้บริสุทธิ์
ให้บริสุทธิ์
ขับมากันสามคนนี่ก็ ลดความเร็วหมดแล้วล่ะครับ
วงเล็บเขตอภัยทาน
เขตอภัยทานนะครับ ไม่ไม่ไม่เร็วนะครับ นี่ครับด้านขวามือ ลดความเร็วลงอีกนิดนะครับชีวิตจะสงบสุขอย่างแท้จริงนะครับ มาถึงแล้วครับวัดพระธาตุนะครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะจอด
ต้องเดินขึ้นบันไดไปอีก
อ่าใช่ นะครับเดี๋ยวเรา
ทางไปห้องน้ำ
พักก่อน อ๋อถนนที่เห็นนะครับไปอีกนิดเดียวก็หมดแล้วนะฮะ นะครับนี่เป็นบริเวณนะครับ บริเวณเขตลดความเร็วนะครับ พระธาตุ ปุกกูข้าวนะครับ มีบันไดกี่ซี่เจี๊ยบ
คาดว่า
ฮะ คาดว่า เดี๋ยวนับเดี๋ยวนับ พี่พรจะมาหาบ่
พี่ใหญ่หูค่ะ
แจกข้าวสารกัน
อี ดีรวดแจกแบบนั้นคือ
อาหารนี่ด้วย
ไม่พอน
ไปทางใดกัน โอ้โหโอ้โห
กดผิดนี่ว่า
ชาร์จไทย
อ่าละครับ
ไหนใหญ่
ได้
ภาษาไทยใหญ่
ตอนนี้ถึงถึงพระธาตุแล้วนะครับเราถึงตรงชั้นล่างของพระธาตุนะครับ
อันนี้ อันนี้ อันนี้เหรอ
ไม่พอ
ตอนนี้เป็นชั้นตรงที่ป้ายนะครับ
ไม่โผล่นะครับไม่โผล่ ของภาษานี่นะครับ
พัฒนาการอำเภอเริ่มงงกับภาษาด้านล่างนะครับอยากจะอ่านออกแต่อ่านไม่ได้นะครับ
อ่านได้พระธาตุปลุก ปลุกคูข้าวต้องเหลียวดูก่อน
กูค่ะ
อ่าพระธาตุปลูกกู่ข้าวอ่านทับศัพท์เลยนะครับเพราะว่าคิดว่าภาษาก็เหมือนภาษาอังกฤษนะฮะอ่านทับศัพท์ เดี๋ยวดูนะครับอ๋อป้ายนี้มีมีคนบริจาคนะครับมีคนสมทบทุนในการสร้างป้ายนะครับ โอ้โหปลัดชัชยานชัยมูลนะครับปลัดอำเภอ wianghaeng นี่เองนะครับ บริจาค สามพันห้าร้อย บาท โอ้ไม่มีใครรู้เลยนะครับอันนี้ อืม อ่ะครับดูป้ายนี้นะครับ พัฒนาการอำเภอบอกว่านะครับถ้าเป็นลิงก็คงไม่ไหวนะครับ เพราะว่าต้นไม้สูงเหลือเกินนะครับนี่ครับ โอ้โห
บรรยายด้วยที่ป้าเขียนว่าไง
ข้างบนเล็กอีกต่างหากนะครับ
ถ่ายป้ายนี้ซ้ำอีกทีนะครับ ใครเลือกซ้ายมือก็ไปนรกเลยครับใครเลือกขวามือก็ไปสวรรค์นะครับ เดี๋ยวนี้เราดูกฎระเบียบนะครับ
สุภาพสตรีห้ามมาคนเดียว
อ่า กฎระเบียบนะครับข้อหนึ่งครับสุภาพสตรีห้ามมาคนเดียวอ้าวเจี๊ยบมากี่คน มาคนเอาสามคนนะครับเอ่อ
สามสาม
แต่เป็นสุภาพสตรีคนเดียวนะครับได้หรือเปล่า
รอดตัวไป ก่อนขึ้นพระธาตุแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับสุภาพบุรุษสตรีห้ามดื่มน้ำดื่มแอลกอฮอล์ขึ้น ขึ้นพระธาตุ สี่สำรวมกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ ไอ้ห้ามพูด <laughs> การทำบุญหรือติดต่อธุระคนมาในเวลาที่กำหนด ผู้ใดฝ่าฝืนจักเป็นเปรตนะ ผู้ใดปฏิบัติจักเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเจริญพรนะครับ <laughs> ยินดีต้อนรับนะครับ เช้า เช้า หกโมงถึงสิบเอ็ดโมงบ่าย เที่ยงถึงสิบเจ็ดจุดศูนย์ผู้หญิงขึ้นมาคนเดียวไม่ต้อนรับอีกนะครับอ้าว เจี๊ยบนับดัง
ผู้หญิงคนเดียว
บันได
นับแล้ว
มาก่อนหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก อ่ะเรานับขึ้นมาเลยเจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด
ยี่สิบเจ็ด
สอง สามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม โอ้ยเหนื่อยแล้วยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้า สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบโอ้ยเจ็บนับต่อเลย
สามเก้า
ฮะ สี่สิบ สอง สาม แล้วออกเสียงเล็กอ่ะ
ไม่นับแล้วเหนื่อย
ห้าสิบ
ห้าสิบแล้วอ๋อ โอ้ย
ผมดูนึกว่าไม่สูงอ่ะ
โอ้มีต่ออีกเหรอ โอ้ยเดือดแล้ว อ่ะถึงขั้นนี้เท่าไหร่
หกเจ็ด
อ๋อหกเจ็ดอ่ะ โอ้ยเหนื่อย ด้านซ้ายมือเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมนะครับ สองสองสองข้างเล็กๆนี่เป็นใคร
เป็นดาจา
นาจาเหรอ
อืม
นาจากับใคร
ผู้หญิงไม่รู้จักนะเด็กผู้หญิง
เหรอ เนี่ยโอ้ยเหนื่อยพักเหนื่อยก่อนนะครับ หอบกันแรกๆเลยครับสองคน นะ เอาไปขึ้นต่อแล้วครับ กัดฟัน <laughs> จะได้บุญหน่อยเลยเหนื่อยหน่อยแล้วครับ โอ้ แข็งแรงครับเดินนำหน้าริ้วริ้วนะครับ ที่แท้ก็หอบมัน
ร้อย หนึ่งร้อยแล้ว
ฮะ
หนึ่งร้อย
โอ้ หนึ่งร้อยแล้วครับ เริ่มไม่พูดไม่จากันแล้วนะครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดขั้น
หนึ่งสามหนึ่งครับ เลขที่ออก ขึ้นมาก็เป็นรูปสิงห์นะครับ สองตัว สิงห์เฝ้าโบสถ์นะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็น พระประจำวันนะฮะ นะครับ เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวทำบุญกันสักหน่อยนะครับ ดูคนดีนะครับหมดสภาพแล้ว หมดสภาพแล้ว นะฮะเดินจากข้างล่างนู่นเลยครับ ไกลมากครับ
ร้อยเท่าไหร่
จะทำบุญไหม
ไม่มีเงินเลย
เอาไม่มีเงินเลยเอา เจ้าที่พัฒนาชุมชนจนอีก นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเขาค่อยทำบุญมาถึง พระธาตุ ปุกกู่ข้าวแล้วนะครับ ถ้านับนี้เอ่อนับบันไดนี้อีกก็ สามสามสิบเอ็ดเอ้ยสามสองสามสามสามสี่ สามห้าสามหกสามสิบเจ็ดขั้นนะครับ นี่ฮะ
ไม่เคยกิน
บริเวณพระธาตุนะครับ นี่ฮะพระธาตุปุกกู่ข้าวนะครับ ก็เป็นศิลปะสวยสวย นะครับ เป็น รูปพระพุทธรูปนะครับไม่รู้ว่าเหมือนกันทั้งสี่ด้านหรือเปล่านะครับเราดู อีกด้านหนึ่งครับ นะฮะนี่กำลัง นมัสการพระธาตุนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ฮะพระธาตุนะครับ นี่ครับนี่อีกด้านหนึ่งนะครับ เอาแต่ละปางไม่เหมือนกันนะครับ
เหมือนไหม
อ่ะเหมือนกันนี่เนาะ เหมือนหรือไม่เหมือน
เหมือนเหมือนนะ
เหมือนกันเนาะ
เหมือน
อ๋อหลวงพระเจ้าตาหลวงพระเจ้ามึงเหรอ มาได้ก็ ฮะคืนนี้ละกะ
เอามัน
อ๋อวันพุธ นะครับ
เอาพอเอาขึ้นนี่เอาขึ้นเสียบลงตรงบนมาเนาะ
อ๋อ
เอาเสียบตรงบนมา
อันนี้เป็นประเพณีของพระธาตุนี่นะครับ ใครอยากมาก็
ถ้าถ้าถ้าเอาแตกมัน
มาร่วมได้นะครับ
เอามาเสียบมันตลอดนี่มันมันมันจะแตกแน่ เอาขึ้นมาอยู่บนเสียบลงมาเลย
อันนี้เป็นไม้นะครับ หลัวก็คือไม้นะครับ
ต้องเอาคันได
อันนี้ทำอย่างไร เนี่ย
ตั้งหม้อน้ำยาครับ
อ๋อนี่มอน้ำยาแจกอีกนะครับ แจกคนมามาร่วมอีกนะครับ
ต้มทุกปีเหมือนกัน
นะฮะ
เลี้ยงโยม
อ๋อเลี้ยงโยมนะครับ
มาเยอะ
มามามากันเยอะนะครับ
มาเยอะ
ตาหลวงพระเจ้านะครับ
ตามเข้าใหม่
เออตาหลวงพระเจ้านี่คือตาข้าวใหม่นะมึงเหรอ
แล้วเข้าใหม่เดือนสี่เพ็งพอดีวันพุธนี้เป็นเพ็งพุธเลยเด็กต้องบ่ายจะไปเชิญอุปคุตมาอีก
อ๋อ ครับแล้วก็ใส่บาตรด้วยใส่บาตรเที่ยงคืนด้วย
ใส่บาตรอุปคุต ใส่บาตร
อ๋อครับ เออน่าสนใจน่าสนใจ ตอนนี้เราอยู่ด้านบนของพระธาตุ ปุกกู่ข้าวนะครับด้านล่างก็เป็นวิวนะครับ ที่เห็นริบๆนั่นก็จะเป็นไร่ช้างเผือกนะครับ เลยมานี่ก็ เป็นทุ่งนานะครับ ป่าเขานะครับ สวยครับสวยครับบริเวณบริเวณนี้นะครับ เงียบสงบนะครับ เองนะครับก็ ถ้านิมนต์ บรรยายนะครับบรรยายว่าพระธาตุปุกกูเข้าเนี่ย มีประวัติความเป็นมาอย่างไรเนาะแล้วก็เป็นที่นับถือของของคน wianghaeng อย่างไรครับครับ
พระธาตุปุกกูข้าวนี่คือเป็น พระธาตุองค์รองจากพระธาตุแสน